ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงลำโพงของทางค่าย Wharfedale Pro นะครับ กับรุ่นนี้อ่า Titan สิบสอง Active นะครับผม เป็นลำโพงอเนกประสงค์แบบไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เยอะแยะมากมายและใช้งานสะดวกก็มีให้เลือกกันมากมายในท้องตลาดนะครับผม แต่กระนั้นก็คงมีไม่กี่ยี่ห้อที่ครอบคลุมทางด้านการกระจายเสียงที่มีทุกย่านความถี่ ใช้ได้กระทั่งงานเล็กจนถึงงานใหญ่เลยนะครับผมสำหรับลำโพง Wharfedale Pro ตัวนี้ รูปทรงที่เรียบง่ายนะครับผมพร้อมมาถึงด้านความคงทน มาพร้อมกับกำลังขับตั้งแต่ สามร้อย วัตต์ถึง หกร้อย วัตต์ ตอบสนองการใช้งานได้หลากหลายทั้งงานอีเวนต์ งานกระจายเสียงงานคอนเสิร์ตภายนอกนะครับผมสำหรับตัวตู้ตัวนี้ก็สามารถกันละอองน้ำละอองฝนได้นะครับ เหมาะสำหรับใช้งานคอนเสิร์ตที่จะติดกับริมทะเลได้เลยนะครับผมมาพร้อมช่องต่อที่ครบทุกรายละเอียดไม่ว่าเป็นช่อง Input ของไมค์หรือว่าเสียงจากเครื่องเล่นพร้อมช่อง Output นะครับผม ทางด้านหลังนั้นก็มี volume ปรับลดเสียง แล้วก็มี อี คิว สามารถปรับได้ในตัวนะครับผม แล้วก็ยังมีสวิตช์เปิดปิดได้อยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็ตามรูปที่ผมขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับผมสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเสียงของมันเป็นยังไงนั้น ลักษณะเสียงของมันนะครับผม ก็ให้เสียงกลางแหลมที่ออกมา smooth คล้ายๆกับเสียงอัดในห้องออกมาของจริงเลยนะครับผมสำหรับลำโพงแบรนด์อื่นๆที่เป็นระบบ Active นั้นอาจจะให้เสียงกลางกับเสียงแหลมที่แหลมจี๊ดไม่สะอาดหรือว่าเบสจะออกมามัวๆนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้นั้นไม่ใช่จะให้เสียงที่เน้นความสะอาดและก็เบสออกมานั้นเป็นลูกได้ แล้วก็ได้ยินเสียงที่มีมิตินะครับผมสำหรับลำโพง Titan Active ตัวนี้นะครับผมเบสกับกลางสามารถแบ่งย่านความถี่ได้ชัดเจน สรุปนะครับ ทั้งราคาและรูปร่างที่เหมาะสม ตัวตู้ที่ทนแดดทนฝนราคาไม่แพงสำหรับถ้าใครที่สนใจลำโพง Active ดีๆ แบบนี้ก็เชิญติดต่อได้ที่ร้านดีลเลอร์ทั่วประเทศ และก็โชว์รูม Sound Republic ครับ